สวัสดีครับ สวัสดีผม Armlenlor ออโตแม็กอุตรดิตถ์นะฮะ วันนี้ผมจะพามาชมยางสวยๆอีกหนึ่งชุดนะฮะ เป็นสายลุยแนว เอ ที นะฮะ มากับค่าย Hankook นะครับ Hankook Dyna Pro เอ ที M นะฮะ สองหกห้าทับเจ็ดสิบขอบสิบหกนะครับ เป็นยางปี ยี่สิบ นะฮะ ยางปี ยี่สิบ นะครับ ดอกนี่ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เทียบกับยางใหม่ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ดอกเต็มๆทุกเส้นนะฮะ ดูรายละเอียดดอกยางก่อนนะครับ ดอกเต็มทุกเส้นนะครับผม ดอกดีนะฮะ ตัวนี้ใครจะเบิกใหม่นะฮะ มาดูก่อนได้เลยนะครับ ใครจะเบิกใหม่นะครับ ถูกกว่าเบิกใหม่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ครึ่งราคานะครับ ยางดอกดีนะฮะ ดอกดีดอกสวยแก้มสวยนะครับ เอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะฮะ ตัวนี้เอาไปแค่ หกพันห้าร้อย บาทนะฮะ พร้อมใส่ถ่วงหน้าร้านฟรีนะครับ พร้อมใส่ถ่วงหน้าร้านฟรีนะฮะ ต่างจังหวัดมีบริการส่งนะฮะ เก็บเงินไม่ปลายทางนะครับ มีบริการส่งแต่เก็บเงินไม่ปลายทางนะฮะ หรือสนใจโทรสอบถามได้ที่ Armlenlor ออโตแม็กอุตรดิตถ์นะฮะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สี่ สาม หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ